โอเคครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งานนะครับ โปรแกรมดึง Shopee ไปลง Lazada เฟสสี่นะครับ โดยใช้ใช้ ลงผ่าน BigSeller นะครับ เป็นขั้นตอนในเฟสสี่แล้วก็คือขั้นตอนที่สี่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ในขั้นตอนที่สามเนี่ยเราได้ย้ายจากรายการดึงสินค้ามาที่กล่องล่างของร้าน Lazada เราแล้วนะครับ ผมจะ ตอนนี้ผมมีสินค้าอยู่ในกล่องล่างเนี่ย สี่ร้อยสามสิบหก ชิ้นนะครับ ผมต้องการให้มันเผยแพร่ไปในร้าน Lazada ของเรานะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมจะอธิบายนิดนึงนะครับว่า เมื่อกี้เฟสสามผมลืมพูดพูดไปนะครับว่าเรื่อง การตั้งค่า เอ่อโทษทีนะฮะ อย่าลืมไปตั้ง การตั้งค่าการนำเข้าก่อนนะครับของ Lazada นะครับ นี่ที่ผม ที่จะต้องทำเลยก็คือ น้ำหนักพัสดุต้องใส่เลยนะครับ น้ำหนักพัสดุต้องใส่เลย ขนาดพัสดุก็ต้องใส่นะครับทุกนี้ต้องใส่หมดเลยนะครับ ผมลืมพูดไปนะครับ ผมลืมพูดไปเมื่อวิดีโอที่แล้ว ซึ่งจริงๆค่าพวกนี้ต้องตั้ง ก่อนที่จะ ย้ายข้อมูลนะครับ ก่อนจะทำเฟสสามผมขออภัยจริงๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ในข้อความนะครับ ว่าให้ตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ตั้งค่าตรงนี้ก่อน โอเคก็ อ่ะกี่นาทีหนึ่งนาทีครึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกไว้ก่อน ในในข้อความแล้วกันในในในไลน์นะครับ โอเคเขาต้องขออภัยจริงๆนะครับ ลืมลืมพูดไปเลยนะครับอ่ะมาเฟสสี่ของเรานะครับ มาที่ Lazada เลยนะครับ มาที่ตรงนี้แล้วมาที่กล่องล่างนะครับ ต้องเปิดหน้ากล่องล่างไว้ด้วยนะครับ กล่องล่างนะครับ พอดีผมพูดรอเรือไม่ค่อยชัด โอเค ก็เอ่อไปตั้งค่า ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ มาที่ตรงนี้นะครับ มาที่โฟลเดอร์เดิมนะครับ Document iMacro Data Source Big Seller นะครับ จะเจอ price tag กับ option เปิด สอง ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายนิดหนึ่งนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปิดทุกอย่างดีกว่า เอาใหม่ ให้เหลือแค่ สอง ตัว โอเค ผมจะอธิบายนิดหนึ่งนะครับว่า โปรแกรมเนี่ยสามารถใช้ได้ สอง แบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง เราสามารถตั้งราคาเดียวได้เลย ตัวคูณราคาเดียวได้เลยนะครับ เนี่ยก็คือใช้กับตัว one price dot js แต่ถ้าเราต้องการตั้งราคาแบบ ในช่วงราคาที่หลากหลายขึ้นนะครับ เราต้องใช้ตัว multi price ในการรัน แต่ว่า ถ้าเกิดจะราคาเดียวนะครับ ให้มาตั้งที่ option นะครับ นี่ option เนี่ย เอ่อ แต่อธิบายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะงง เอาเป็นว่าผมทำแบบ one price ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือให้เรามาที่ option dot csv ตัวเดียวเนี่ยแหละครับบรรทัดแรกเนี่ยผมเขียนไว้ว่าจำนวนสินค้าต่อหน้าคือ หนึ่งร้อย นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ฮะ คุณต้องการให้รันทีละ ห้าสิบ หรือทีละ หนึ่งร้อย ถ้าคอมพิวเตอร์คุณไหวคุณเลือก หนึ่งร้อย ได้เลยนะครับ อ่าโทษทีฮะ ตรงนี้ หนึ่งร้อย ได้เลยนะครับ โปรแกรมมันก็จะติ๊กตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย นะครับ แต่ถ้าคุณเอาไปลง วี พี เอส ส่วนใหญ่เนี่ย วี พี เอส ไม่ค่อยไหวกับสินค้าทีละเยอะๆนะฮะ ดังนั้นเนี่ย วี พี เอส ควรจะเป็น ห้าสิบ นะครับ ถ้าจะใช้กับ วี พี เอส อ่า ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ นะครับ อ่า นะครับ แล้วตัวคูณราคาเนี่ย เราจะใส่กี่เท่าไปก็ได้ สมมุติต้นทางมาที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เราใส่ สอง แบบตัวเลขเมื่อกี้ก็คือเอา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ คูณ สอง ไปเลยนะครับ ราคาขายของเราก็จะเป็น สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แต่ราคาตั้งต้นเนี่ยมันจะคูณ สอง ไปอีกนะครับ ก็คือลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเหลือราคาขายจริงที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับ นี่คือรูปแบบของการใช้โปรแกรมนี้นะครับ ก็ถ้าเราใส่ สอง ใส่ทศนิยมได้หมดเลยนะครับ หรือจะใส่ สองจุดหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด อะไรแล้วแต่ของคุณเลยนะครับ นี่คือทุกสินค้าใช้ตัวคูณตัวเดียวกันนะครับ พอเสร็จตรงนี้ปั๊บ คุณสามารถไปรัน one price dot js ได้เลยนะครับ กด play นะครับ กด play แล้วเดี๋ยวโปรแกรมมันก็เลือก หนึ่งร้อย ให้เลย อ้าว นะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เลือก หนึ่งร้อย โทษที ผมเลือก ห้าสิบ เออ มันก็เลยไม่แก้อะไรนะครับ อ่า โอเค ขั้น อ่า ขั้นตอนนี้เห็นไหมฮะ ขนาดคอม คอมที่มันแรงกว่า วี พี เอส มันก็จะมีค้างนิดนึงนะครับ อ่า อ่า ตรงนี้บางสินค้าเนี่ยมันเป็นต้องใส่ Product License ถ้าเกิดอะไรที่มันต้องกรอกเนี่ย ผมจะอธิบายว่า คุณต้องให้หน้าจอ Pure Moon เนี่ย โปรแกรมที่กำลังรันอยู่เป็นหน้าจอหลักนะครับ อย่าเพิ่งไปเล่นไลน์นะครับ ถ้าเกิดสินค้าของคุณจำเป็นต้องกรอกอะไรพวกนี้ ไม่งั้นเนี่ย มันจะไปหน้าต่อไปไม่ได้ ไม่ได้เลยฮะ มันคือข้อเสียของ BigSeller นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดสินค้าของคุณอยู่ในหมวดที่มันไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรอะนะครับ คุณอาจจะไปทำงานอย่างอื่นได้ เล่นไลน์ได้นะครับ เล่นแบบไปทำอย่างอื่นงานได้ มันคือมันไม่ต้องกรอกอะไร มันก็จะสามารถกด run next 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 ไปได้เลย แต่อย่างเมื่อกี้สินค้าผมมันต้องใส่ อ่า product license นะครับ ผมใส่ไว้ให้แล้วนะครับ เป็นตัวเลข อย.ของอะไรสักอย่างเนี่ยแหละของร้านนึง ผมไปเอามาให้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวพอมันทำงานของมันไปนะครับ อ่า นี่ นี่คือราคาเดียวกันหมดนะฮะ อืม อันนี้สินค้าตัวไหนนะ นี่ไม่ใช่นะ คนละตัวกันนะครับ ก็มันก็จะคูณสองให้เลยนะครับ โอเค ระหว่างที่มันรันเดี๋ยวผมจะไปเช็คให้ดูนะครับ อ่า ตัวนี้มัน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วก็เมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะฮะ ผมก็คูณไป สองจุดหนึ่งเจ็ด เนี่ยฮะ มันก็ได้ สามพันสิบหก ก็ปัดเศษขึ้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกด continue ก่อนนะครับ พอดีก่อนถ้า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 จะกลับไปดูราคาเนี่ย กลับไปดูหน้าเมื่อกี้เราต้อง pause ก่อนนะครับ ไม่งั้นโปรแกรม error นะครับ โอเค พอเสร็จปั๊บ มันก็มาทำหน้าต่อไปได้เลยนะครับ อ่า ก็วนกลับมาอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมหยุดก่อนนะครับ อ่า อย่าลืมนะ ถ้าสินค้าที่คุณกำลังจะลงอยู่เนี่ย เป็นสินค้าที่ขั้นตอนเนี้ยจะต้องใส่กรอกข้อมูลเพิ่มอ่ะ คุณจำเป็นต้องให้หน้าจอนี้เป็นหน้าจอหลักนะครับ โดยการกดเนี่ย กดข้างบนเนี่ยนะครับ มันก็คือให้มันอยู่หน้าหน้าจอนี้เป็นหน้าจอหลักนะครับ คุณก็อาจจะทำงานอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นสินค้าที่ต้องกรอก เพราะไม่งั้นเนี่ย ไอ้ไอ้เครื่องเขียวเนี่ย มันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ แปลกมาก BigSeller ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ งง ก็โอเค อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะผ่านไปได้นะครับ อาจจะเหมือน error บ้างช่างมันนะครับ อ่า โอเค เห็นไหมฮะ อ่ะ โอเค จบไป นี่คือการใช้แบบตัว one price นะครับ ก็คือตัวคูณตัวเดียว ต่อมาผมจะมาพูดถึง price tag บ้างนะครับสำหรับราคาที่เป็นช่วงราคาที่เราต้องการแบบความหลากหลายนะครับ ความหลากหลายของราคาเนี่ย อย่างเช่นผมตั้งช่วงไว้แล้ว ศูนย์ถึงสองร้อย นะครับ คุณจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ สองร้อยถึงสี่ร้อย ตั้งเท่าไหร่ก็ได้ ตัวคูณอยู่ข้างหลังนะครับ ตัวที่คุณจะแก้ได้คือหลังลูกน้ำเท่านั้นนะครับ ตัวเลขที่อยู่หลังลูกน้ำเท่านั้น ตัวข้างหน้าห้ามแก้นะครับ มันไม่มีผลอะไรนะครับ หมายถึงว่าต่อให้คุณเปลี่ยนตัวเลขไป มันก็เปลี่ยนช่วงไม่ได้นะครับ เพราะผมกำหนดไว้ในอยู่ในโปรแกรมของผมแล้ว อันนี้ผมแค่เขียนให้ดูนะครับ โอเค แต่ price tag เนี่ยก็ยังต้องมาใช้กับตัวบรรทัดที่หนึ่งอยู่นะครับ แต่มันถ้าเราถ้าเรามาใช้ตัว multi price เนี่ย มันจะไม่ดูบรรทัดที่สองแค่นั้นเอง แต่มันจะดูบรรทัดที่หนึ่งอยู่นะครับ ว่าเราต้องการให้รันทีละเท่าไหร่ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย นะครับ ก็เหมือนเดิม พอทำเสร็จปั๊บ แก้เสร็จปั๊บ อย่าลืมกด save กด save ด้วยนะครับ นะครับ ก็เอ่อเหมือนเดิม ถ้าคุณเอาไปใช้กับ วี พี เอส ไม่ควรเกิน ห้าสิบ ยกเว้น วี พี เอส ของคุณจะแรงมากนะครับ พอดี วี พี เอส ของผมเนี่ยมันได้ไม่เกิน ห้าสิบ นะครับ บางทีแค่ สี่สิบ ชิ้น บางทีก็ error แล้วนะครับ โอเค ก็ เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ Multi Price นะครับ Multi Price เนี่ยจะมีออกโทษทีฮะ เดี๋ยวต้องเอานี้ออกก่อนนะครับ Multi Price มีข้อเสียคือ มันจะเลือกราคานะครับ ตามช่วงนะครับ ไม่ใช่ข้อเสียแล้วกัน ผมว่าเป็นข้อเด่นเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ เอ่อ มันจะดูว่าสินค้าหน้านี้ ห้าสิบ ชิ้นเนี่ย มีสินค้าในช่วงราคาไหนนะครับ มากที่สุด มันจะติ๊กช่วงราคานั้นก่อนนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ มันจะไม่ได้เลือกทั้งหมดนะครับ เพราะว่าสินค้าคงไม่ได้ราคาเดียวกันหมดอยู่แล้วนะครับ อ่า เนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะติ๊ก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  แล้วมันจะบอกด้านล่างซ้ายนะครับว่าเนี่ยทำถึงชิ้นที่เท่าไหร่แล้วนะครับ อ่ะ ช่วงแรกเนี่ยมี สิบเก้า ชิ้นนะครับ มี สิบเก้า ชิ้น อืม เอ่อ โอเค แล้วก็อธิบายนิดนึงครับ สมมุติถ้าเราตั้งราคาในช่วงที่เท่ากัน อย่างเช่น เอ่อ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน เนี่ย หนึ่งจุดเก้า หนึ่งพันสองร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก็ หนึ่งจุดเก้า เท่ากันเนี่ย โปรแกรมมันก็จะรวบรวมสินค้าที่สมมติมันเห็นว่าไอ้ช่วง แปดร้อย เนี่ย ถึง หนึ่งพัน เนี่ย คือช่วงที่มีสินค้ามากที่สุด ตัวคูณมันคือ หนึ่งจุดเก้า พอโปรแกรมรู้ว่า หนึ่งจุดเก้า ปั๊บ มันไปหาว่าตัวไหนที่ราคา หนึ่งจุดเก้า เหมือนกัน มันก็ไปรวบรวม อ่า สินค้าที่อยู่แบบตัวคูณเท่ากันมาใส่ทีเดียวด้วยนะครับ ก็ ก็ เอ่อ ก็ถือว่าฉลาดระดับหนึ่งนะครับ แต่มันก็จะไม่เร็วเท่ากับราคาเดียวนะครับ เพราะราคาเดียวเนี่ยมันใส่ทีละ สมมติถ้าคุณเลือก หนึ่งร้อย ชิ้น มันก็จะเลือกทีละ หนึ่งร้อย ชิ้นเลย มันก็จะทำงานที่เร็วกว่านะครับ อันนี้มันก็จะทำได้ทีละเนี่ย ไม่เกิน ไม่เกิน ห้าสิบ อ่า ไม่ใช่สิ แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับ อย่างผมตอนนี้ผมเลือกให้มันรันทีละ ห้าสิบ ชิ้นนะครับ เอ่อ นะครับ ถ้าเกิดเลือกร้อยมันก็อาจจะมากกว่า มากกว่านี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเลือกร้อยให้ดูนะครับ โอ้โห วิดีโอนานอีกแล้วนะครับ ก็ผมจะเลือก หนึ่งร้อย ให้ดูนะครับ กด save ด้วยนะครับ กด save ด้วย อ่า เดี๋ยวขอติ๊กออกก่อนนะครับ ปึ๊บ multi price นะครับ อ่า มันก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย แล้วนะครับ เนี่ย เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย แล้ว คราวนี้มันได้ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ นี่ทำถึงชิ้นที่ ยี่สิบ มันจะบวกไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อกี้ผมกดหยุดแล้ว มันก็เลยต้องมาเริ่มใหม่นะครับ ที่ ยี่สิบ ชิ้น อืม จาก ร้อย ชิ้นเนี่ย เจอ ยี่สิบ ชิ้นก็ไม่แปลกนะครับ เพราะผมมีช่วงราคาตั้ง แปด ช่วงนะฮะ แปด ช่วงนะฮะ ซึ่งสินค้าเนี่ยมันค่อนข้างจะมีอย่างนั้นอยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมย้าย ย้ายหน้าปั๊บ สีเขียวไม่ขึ้นเลยนะครับ เออ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ คือสินค้าที่มันต้องกรอกเนี่ยมันมีไม่ได้เยอะนะครับ อย่างเช่นหมวดอื่นที่มันไม่ต้องกรอกอะไรเลยเนี่ย มันก็จะเราก็รันได้เลยไปนั่ง เอ่อ เราทำงานอื่นไปได้นะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย อ่ะ เมื่อกี้ขึ้นที่ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ อ่ะ มาดูกันตรงนี้ สามเก้าสามหก นะครับ สินค้าเราอย่าลืมกด pause ก่อนนะครับ แต่กด pause ให้ถูกด้วยครับ บางทีมันกดไม่ทันนะ มันจะเผยแพร่ซะก่อน อ่ะ สินค้าตัวแรกที่มันเลือกนะครับ อยู่ตรงไหนวะ อ่า ตัวนี้นะครับ ช่วงราคาคือ สองสี่เก้าเก้า นะครับ สองสี่เก้าเก้า ผมคูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง บาทขึ้นไป คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า อ่ะ สองสี่เก้าเก้า คูณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็คือ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนั่นแหละนะครับ สาม สินค้ามันเลื่อนลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง อึ๊บ กด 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 อึ๊บ อ่า ไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ นี่ฮะ สี่สามเจ็ดสี่ นี่เห็นไหมฮะ ชิ้นแรก ปึ๊บ เป๊ะเลยนะครับ พอมันเผยแพร่ไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เอ่อ เดี๋ยวผม เอ่อ เดี๋ยวให้ ให้ดูอีกนิดนึงครับ ให้ดูอีกนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวให้มันรันเสร็จก่อนแล้วกัน ไม่ต้องกด pause แบบผมนะครับ ผมแค่จะให้ ให้ลูกค้าดูจริงๆ ทำงานไปก็ให้มันรันต่อเนื่องไปเลยนะครับ โอเค นี่เห็นไหมฮะ ตอนนี้มันยัง ยี่สิบ ชิ้นนะ เดี๋ยวพอมันเลือกเสร็จ มันจะ เนี่ย มันจะบอกแล้ว ชิ้นนี้ได้อีก ยี่สิบสอง ชิ้น กลายเป็นทั้งหมดเนี่ย สี่สิบสอง ชิ้นแล้วนะครับ โอเค ผมหยุดก่อนนะครับ มันจะมีสินค้าที่ล้มเหลวนะครับ ล้มเหลวเนี่ยมีได้หลายกรณีนะครับ ก็คือ นี่ รูปภาพไม่ support รูปภาพไม่ support เนี่ยแก้ไม่ได้เลยนะครับ ก็คือต่อเราต้องเปลี่ยนรูปอย่างเดียว ไปเอารูปมาใหม่นะครับ แล้วก็เนี่ยเปลี่ยนรูปภาพเนี่ยจะไม่ได้นะครับ บางอันเนี่ย อ่า ภายใต้แบรนด์กิฟฟารีนอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ช่วง เอ่อ อันนี้ก็ลบทิ้งได้เลยนะครับ อะไรที่มันเป็นแบรนด์อย่างเงี้ยลบทิ้งได้เลย อึ๊บ นะครับ อ่า แล้วจะมีอีกที่จะเจอเยอะกว่านั้นก็คือ ตัวอักษรพิเศษ โอ้ ตัวอักษรพิเศษ จะน่าจะอยู่ในรายละเอียดนะครับ วิธีนี้เดี๋ยวอะไรพวกอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะทำโปรแกรมเพิ่มมาให้ ให้มันเนี่ย ลบรายละเอียดสินค้าเลยนะครับ เป็นวิธีที่ดีที่สุดมากๆเลยนะครับ อ่า มีรูปภาพเยอะมากนะครับ ที่มันไม่ผ่านนะครับ ก็ต้องไปหาสินค้ามาทดแทนนะครับ ไอ้ที่รูปภาพไม่ผ่านเนี่ยทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ อ่า อะไรที่มันแบรนด์ที่เขาต้องห้ามเราต้องลบทิ้งเลยนะครับ อ่า รูปเปลี่ยนรูปภาพทั้งนั้นเลย <laughs> แล้วก็ไอ้พวกที่เดี๋ยวผมจะเขียนโปรแกรมที่มันจะสามารถลบรายละเอียดได้อย่างเงี้ย ลิงก์ภายนอกเนี่ยอยู่ในรายละเอียดแน่นอน เดี๋ยวผมจะให้โปรแกรมเนี่ยมันติ๊กเลือกอะไรที่มันเป็น ไอ้ ไอ้ ไอ้ลิงก์ภายนอกอะไรเมื่อกี้อักษรพิเศษนะครับ ผมจะให้มันลบทิ้งเลยนะครับ ลบรายละเอียดทิ้งแล้วให้มัน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มันอัพขึ้น ขึ้นร้านเราใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ก็เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเจอเนี่ยคือข้อมูลติดต่อร้านกับ เอ่อ เปลี่ยนรูปภาพ ถ้าเปลี่ยนรูปภาพนี้ต้องทำใจหน่อยนะครับ คือผมลองเคยลองแล้วก็คือเนี่ยผมแก้ให้ดูนะครับ ผมลบรูปทิ้ง เขาบอกว่ารูปรูปอะไรเนี่ย รูปนี้ใช่ไหมอ่า เปิดไปดูนะ อะไรวะสิบหกอ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ อ่า รูปนี้นะครับ ผมไปลบรูปนี้ทิ้งอึ๊บเฮ้ย ผิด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 เอ่อ ปิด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 ลบ อ่า ตัวนี้ โอ้โห กดผิดได้ไง ใช่ไหม รูปเดียว รูปเดียวกันนะครับ แล้วผมกดบันทึกและเผยแพร่ใหม่ ดูซิว่ามันจะหายไหม refresh หน่อย อ้าว หายเว้ย <laughs> เออ หายเฉยเลย ก็คือรูปรูปอาจจะต้องใช้มืออีกเองอีกทีนะครับ คือเราก็ต้องมาดูรูปเมื่อกี้นะครับ แล้วเรา copy มาถึงนี้ คือผมอ่ะเคยลบจนมัน error ทุกรูป คือไม่เหลือรูปสินค้าเลยนะครับ เออ ในกรณีนี้โปรแกรมคงช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมมันมันไม่สามารถเทียบรูปได้ มันเทียบได้แค่ลิงก์นะครับ แต่ว่า เออ นั่นแหละนะครับ อะไรที่เป็นรูปเนี่ย คุณอาจจะต้องลบด้วยมือ ถ้าคุณเสียดายสินค้านะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของลิงก์นะครับ เรื่องของลิงก์ เอ่อ เดี๋ยวผมจะให้โปรแกรมเนี่ยมันจำว่า เฮ้ย ถ้าเจอตรวจสอบคุณภาพภายใต้แบรนด์อะไรอย่างเงี้ย เจอคำว่าภายใต้แบรนด์ปั๊บ ผมให้โปรแกรมเนี่ยลบทิ้งทันที อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะทำโปรแกรมมาให้ หรือถ้าเกิดเจอที่มันเป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ เออ ไอเนี้ย อย่างเงี้ย ก็ผมให้มันลบทิ้งเลยนะครับ แล้วก็เจอที่มันเป็นลิงก์ภายในภายนอกเนี่ย ผมก็จะให้มันเปลี่ยนรายละเอียด อะไรประมาณนี้นะครับอ้อโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีอะไรก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม